สวัสดีครับ
ครับ
พบกับรายการ BuffTrade นะครับผมก็รายการนี้นะครับก็จะเราจะเอาหัวข้อนะครับที่เกี่ยวกับการเทรดเนี่ยเอามาพูดคุยกัน
พูดคุยกันอ่า
นะครับ ก็หลักๆรายการนี้นะครับเราจะมีสองหัวข้อหลักๆที่อาจจะดูขัดแย้งกันเอามารับกันมาพูดกันนะครับว่าเอ้ยหัวข้อนี้มันดียังไง
ใช่ครับ อืม
การเทรดแบบนี้มันดียังไงประมาณนี้นะครับ
ใช่
อ่ะมานะครับวันนี้หัวข้อของเรามีอะไรบ้าง
วันนี้หัวข้อของเรานะครับมีสองหัวข้อด้วยกันนะครับคือหนึ่งเทรดสั้นดียังไง VS กับเทรดยาวดียังไงครับ
โอเคครับโหได้ยินแค่ชื่อหัวข้อนี้ก็มันแล้ว
มาแล้ว
นะครับอ่ะมาคำถามแรกเลยครับล็อกกี้
ข้อดีข้อเสียของการเทรดสั้นและเทรดยาวเนี่ยมันดีกว่ากันยังไงครับ
อ่ะผมให้คุณพูดก่อนเลย
อ่ะของผมเป็นเทรดสั้นใช่ไหม
อืม
อ่าในเรื่องของการเทรดสั้นนะมันคือแบบปิดภายในวันได้เลยอ่ะมันเร็วแล้วก็เห็นผลแบบไวมากนะครับแล้วก็เทรดแบบไม่ต้องใช้เวลานานด้วยห้านาทีสิบนาทีจบเลยหลังจากที่ผมแบบคือผมเนี่ยเคยเทรดยาวมาก่อนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อถือเป็นหนึ่งวันสองวันสามวันหนึ่งสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเอ้ยจะถือไปนานทำไมวะจริงๆมันปิดแค่ห้านาทีสิบนาทีก็ได้ไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบชอบเทรดสั้นเออแล้วคุณล่ะ
อืม อ่า อื ม ของผมนะผมก็เคยเทรดเทรดสั้นมาก่อนเหมือนกันครับแต่ทำไมมันมีเรื่องของอารมณ์เนี่ยยังไงเราก็เป็นมนุษย์เราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่โอเคไร้อารมณ์เลยยิ่งเราสั้นยิ่งเราไวเนี่ยมันก็แบบเฮ้ยอยากได้เวลาเสียก็อย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยผมก็เลยมองข้อดีของการเทรดยาวว่ามันทำให้เราช้าลงทุกอย่าง slow life เก็บเรื่อยๆรันยาวๆตามเทรนด์ใหญ่ๆแค่เนี้ยเก็บกำไรแบบ
อ๋อ
ผมไม่ต้องมานั่งดูกราฟวิเคราะห์อ๋อคุณมานั่งดูกราฟผมไม่ต้องมานั่งผมแบบผมดูกราฟรอบนึงผมปล่อยยาวเป็นเดือนได้เลยสบายๆเลยครับอืม
อืม แต่สงสัยผมแบบวัยรุ่นมั้งเพราะว่าชอบแบบเร็วๆไวๆอ่ะเออปิดกำไรได้ทุกวันอะไรประมาณนี้
อ๋อคุณจะบอกว่าผมผมแก่ใช่ไหม
เออ <laughs>
คืออย่างนี้เราอะต้องมีหลักของสมาธิเข้ามาเกี่ยวข้องเราต้องมีใจที่สงบถ้าวันนี้ผมใจร้อนผมขับรถไปเฮ้ยรถตัดหน้าอย่างนี้ผมโอ้โหไปด่าเขาอย่างนี้ได้ไหม
เออก็ไม่ได้
ไม่ได้เราก็ต้องใจเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยวัยรุ่นก็ใจเย็นได้เหมือนกันนะครับอืม
อ๋อ โอเคแต่แต่ที่คุณพูดเนี่ยก็ถูกนะเรื่องของสมาธิแต่อยากจะบอกว่าเทรดสั้นเนี่ยก็จริงๆก็ใช้สมาธิไม่แพ้กันนะทุกคน
อืม
เนาะเพราะว่าไม่ว่าจะการเข้าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าทุกอย่างเนี่ยสมาธิก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลย
อื
เนาะอ่ะ
ม
มาหัวข้อที่สองอะไรครับล็อกกี้
อ๋อมันก็จะเป็นเหตุผลที่คนเลือกเทรดสั้นหรือเทรดยาว แต่ก็เมื่อกี้น่าจะพูดกันไปหมดแล้วเรื่องเหตุผลนะครับเป็นข้อสามเลยดีกว่า
อืม โอเค
เทรดสั้นเหมาะกับตลาดแบบไหนครับ
อ่าโอ้ยอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเอาให้คุณพูดก่อนเลยแล้วกันอันนี้
อ่ะผมเทรดยาวนะ
อ่า
โอเคผมเทรดสั้นผมไม่ค่อยยุ่งอ่ะพวกเทรดสั้นมันแบบเร็วไป ถ้าเทรดยาวเหมาะกับตลาดแบบไหนเอาจริงๆได้ทุกสภาพสภาวะตลาดเลยทำไมเพราะว่าเราเวลาเรามองเนี่ยเราวิเคราะห์เนี่ยเราวิเคราะห์ภาพรวมใหญ่เราไม่ต้องมานองมองแบบเอ้ยวันนี้ตลาดจะวิ่งยังไงวะเฮ้ยช่วงเวลานี้ยังไงแต่เรามองภาพรวมใหญ่ของทั้งวีคทั้งเดือนทั้งปีหรือแม้แต่แต่ละวันอย่างเงี้ยครับแบบยาวๆไปเลยมองทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะเข้าเทรดตอนไหนก็ได้ที่มันมีจังหวะที่เหมาะสมครับผม
อืม อืมอ่ะมาในมุมผมบ้างนะ อย่างที่ผมฟังคุณอย่างเงี้ยผมบอกคิดไว้เลยนะครับว่าเทรดยาวเนี่ยโอเค มันมองภาพรวมใหญ่ แต่อย่างของการเทรดสั้นเนี่ยมันเจาะแค่เวลาเวลาเดียว
อืม
อย่างเช่นเฮ้ย
อืม
ตลาดตอนเช้าอย่างเงี้ยเราเล่นของในฝั่ง Japan ไหมตลาดตอนบ่ายอย่างเงี้ยเราเล่นของในฝั่งปอนด์ไหมหรือทองคำไหมไอะอย่างทองคำอย่างเงี้ยผมพูดเลยว่ามันเล่นได้สองเวลา
อืม
มันเล่นได้ทั้งช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการเทรดสั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องตื่นมาปุ๊บต้องเทรดเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่
อืม
แต่มันคือการแบบเลือกช่วงเวลาเล่นเลือกช่วงเวลาในการทำงานของเราแค่นั้นเลย
อ๋อ
อ่ามันก็เลยจะมีความพิเศษเป็นเป็นข้อหนึ่งก็คือเรารอแค่เวลานี้แล้วก็เล่นแค่เวลานี้
อืม
สมมุติว่าช่วงสองทุ่มอย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าตลาดสองทุ่มเนี่ยทองคำแบบเริ่มแรงแล้วเราก็เจาะเล่นแค่เวลานี้แหละ
อืม
เออมันก็เก็บกำไรก็แค่นี้นะครับแล้วก็ช่วงช่วงอื่นที่นอกเวลานั้นก็ไม่เล่นแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อแต่อันนี้ผมสงสารนะผมพูดตรงๆเลยคือแบบเหมือนพนักงานประจำอ่ะต้องมานั่งรอเวลาแล้วค่อยจะออกคือสุดท้ายคุณก็ต้องมานั่งจอดูคอมผมไม่ต้องนานๆทีผมเข้าผมก็ปล่อยเลย
เออ อืม อืม อ่า
ผมก็ผมอยู่เฉยๆผมดังผมก็ได้เรื่อยๆไง
อ๋อ อ๋อคุณพูดอย่างเงี้ยไม่ถูกนะเพราะว่าของผมเนี่ยคือรู้เลยไงกดปุ๊บรู้เลยว่าเอ้ยชนะ
อืม
ชนะเยอะแพ้หรือเปล่าอะไรแค่นี้ยิ่งเรามีการ เอ็ม เอ็ม นะก็โหสบายชิลแต่เทรดยาวของคุณเนี่ยโอ้โหรอเป็นชาติเด้อกว่าจะปิดถูกจริงไม่จริง
อ๋อ อ่ะมันก็จริงแต่
<laughs> นะคุณยอมแล้ว
แต่ว่าใช่ผมอาจจะรอนานแต่ความเสี่ยงผมก็ลดลงผมไม่ต้องมานั่งเครียดอะไรขนาดนั้น
อ่า อ่าก็ถูก เออ
อ่ะหัวข้อถัดไปดีกว่าเดี๋ยวยาว
อ่ะ
ได้ได้เอ่อเทรดสั้นเทรดยาวเนี่ยได้ผลตอบแทนคุ้มค่าต่างกันหรือไม่ครับ
โอ้โหสบายเลยอ่ะผมให้คุณก่อนเลย
โอ้โห อ่ะผมก่อนเลยนะผลตอบแทนเทรดสั้นเทรดยาวเนี่ยในมุมผมเทรดสั้นนะก็คือการเทรดสั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้ผลเลยว่าได้หรือไม่ได้แล้วก็ยิ่งยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีเทคนิคที่แบบแพรวๆนะ เราก็สามารถกำหนดในเรื่องของ อาร์ อาร์ ได้สมมุติว่าเทรดยาวเงี้ยคุณไปเทรด เอช สี่ เอ่ออะไรอะ Daily อะไรเงี้ยของผมย่นมาเทรดที่ เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง หลักคือหลักการกราฟเนี่ยมันเหมือนกันเลยวิ่งเหมือนกัน cycle เหมือนกันเลยเพียงแค่ผมเนี่ยเอาตัวกำหนดในเรื่องของ อาร์ อาร์ อย่างเงี้ยเข้ามาใส่เทรดสั้นของผมเนี่ยก็จะได้
อืม
R ประมาณสักหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อห้าหรือเผลอๆไกลๆเลยเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งต่อสิบ
อื
อะไรประมาณนี้เนาะเอออันนี้อันนี้ในมุมผมนะ
ม อ๋อหนึ่งต่อสิบแต่ทีพีพันจุดนี่ก็ก็ยังน้อยกว่าผมเยอะเลยนะ
อืม
อืมของผมเนี่ยคือสบายๆเลยนะครับเอออย่างเดือนที่ผ่านมาอย่างเดือนพฤศจิกาเนาะ
อืม
โอ้ผมนี่เชื่อป่ะผมเข้าได้แค่สองรอบ
เป็นไง
รอบหนึ่งบวกร้อยเปอร์เซ็นต์รอบหนึ่งบวกร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกรอบนึง
ก็บวกแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> อ๋อโอเค
ตอนนี้ผมยังไม่ปิดไม้เลย คือผมจะบอกว่าเรื่องของกำไรเนี่ยอ่าใช่ ถ้าเรามองระยะสั้นเนี่ยอาจจะ
อืม
สู้ไม่ได้เพราะมันเก็บรายวันเนาะแต่ถ้าระยะยาวผมว่าค่าเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่แพ้เหมือนกัน
ใช่ อืม
อืมเยอะเผลอๆเยอะกว่าด้วย ไม่ต้องมานั่งเครียดจ้องกราฟโอ้เหนื่อย
เออ <chuckles> เอาหัวข้อถัดไปเลยหัวข้อถัดไปเลยอ่ะ <chuckles>
โอเคครับ การปรับตัวระหว่างเทรดสั้นเทรดยาวในช่วงตลาดผันผวนเนี่ยต่างกันไหม
อืม
โอ้ผมก่อนเลย
อ่าโอเค
แทบจะไม่ต่างเพราะอะไร เพราะสายเทรดยาวอย่างอย่างเราเราเนี่ยคือแบบเรื่องข่าวเรื่องความผันผวนเนี่ย easy เลย
อืม
อย่างโดนัลด์ ทึบ
โดนัลด์ทรัมป์
จะ อะไรอย่างเงี้ยก็เอามันก็เรื่องของเขา
อ่า
ใครจะประกาศสงคม ใครจะยังไง อันนี้มันเรื่องของเขาผมก็คือดูตามเทรนด์แล้ว
อ่า
run ไปเรื่อย run profit ไม่ต้องมานั่งเฮ้ยต้องเช็คข่าวเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อืม
บิตคอยมันจะอะไรยังไงเดี๋ยวทองมันจะยังไงไม่มีผมชิวๆเบเบสบายๆเนี่ยผมไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยแค่เทรดไปตามพฤติกรรม
อืมแต่ว่าในมุมเทรดสั้นเนี่ย
แค่นั้นเองครับ
เอ่อถ้าแบบเจอสถานะเวลาที่แบบผันผวนเนี่ยอันเนี้ยมีผลอย่างมากเลยในในสายของผมนะเพราะว่าเราต้องเลือกช่วงเวลาที่มันแบบผันผวนให้น้อยที่สุดหรือไม่ผันผวนมากเกินไปเพราะว่าบางทีเนี่ยกราฟมันวิ่งแบบแรงมากเลยอันเนี้ยผมอาจจะเสียเปรียบกับคุณ
อืม อืม อืม
อ่าอันนี้ยอมรับเลยว่าเสียเปรียบมากแต่มันก็จะมีวิธีการเลือกว่าเราจะเทรดในช่วงไหนเวลาไหนโดยที่เราสามารถล็อกช่วงเวลาได้เลยว่าจะเทรดช่วงนี้
อืมอืม
อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีแก้ของคนที่เจอความผันผวนของตลาด
อ๋อผมถึงก็อย่างว่าแหละผมเลยสงสารไงแบบโอ้ต้องมานั่งดูข่าวเดี๋ยวเจอเทรดเทรดบวกบวกอยู่ปุ้งเพื่อลบพอแตกโอ้น่าสงสาร
อืมประมาณ โอ้ย <chuckles> คุณคุณคุณไม่ต้องสงสารผมหรอกเพราะว่าผมมี cash flow ทุกวันเออ
อ๋อแต่แต่คุณเติมเพิ่มไงคุณเติมเพิ่มเรื่อยๆป่ะ
อะไรนะ โอ้ยผมไม่มีเติมผมมีแต่ถอนนะสิ
อ๋อ โอเค
<chuckles> อ่าข้อข้อต่อไปข้อต่อไปข้อต่อไป <chuckles>
ถอน โอเคโอเคโอเคข้อต่อไป
โอเคครับ การจัดการความเสี่ยงระหว่างยาวกับสั้นเนี่ย
อืม
ต่างกันไหม
ต่างนะต่างเยอะเลยแหละ
อืม
อืมถ้าอย่างยาวเนี่ยเรื่องของการจัดการความเสี่ยงเนี่ย แน่นอนเราเวลาเราเข้าออเดอร์เนาะ
อืม
ไม่ว่าจะสายไหนอยู่แล้วส่วนใหญ่แล้วเขาจะเข้าเป็นเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
อ่าแต่สำหรับสายเทรดยาวเนี่ยเราสามารถ ทำ อาร์ อาร์ ได้แบบค่อนข้างคุ้มค่าอ่าแน่นอนจุด
อืม
stop loss อาจจะยาวหน่อยเพราะเรามองภาพกว้าง
อืม
แต่ว่าเวลาเราเก็บเนี่ยสมมติผม stop loss หนึ่งพันจุดแล้วผมอาจจะเก็บได้หมื่นสองหมื่น
อืม
อาร์ อาร์ สิบเท่ายี่สิบเท่าอย่างเงี้ยมันก็มันก็ง่ายแต่ถ้าสายเทรดสั้นนะทำไมเหรอโอ้โหคุณเข้าเข้าออเดอร์ไปเนี่ย
อืม
stop loss ห้าร้อยแต่เก็บร้อยเดียวโอ้โห
อืม
น่าสงสารนะต้องเข้าจนเหนื่อยอะแล้วแพ้รอบเดียวเนี่ยคือแบบจบจบ
เอาพูด อ่ะในมุมผมบ้างนะ
อืม
ในมุมผมอ่ะคือไม่ว่าจะสั้นหรือจะยาวเนี่ยจริงๆมันเหมือนกันเลยเพราะว่ารูปแบบกราฟหรือว่าการวิ่งของกราฟเหมือนกัน
อืม
อย่างที่คุณบอกเทรดสั้นเอ้ย เอส แอล ห้าร้อยจุดจริงไหมไม่จริงของผมเนี่ย เอส แอล อยู่ที่ประมาณร้อยจุดสองร้อยจุดแค่นี้เองแต่ที
อ๋อ
พี เนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยถึงพันจุดขึ้นไป
อ๋อ
ผมก็จะเน้นแบบเก็บ อาร์ อาร์ เนี่ยให้มันคุ้มค่ากับเอ่อช่วงเวลาที่ผมเทรดแค่นั้นเอง
อ๋อ
เออแต่ข้อสำคัญหลักๆเลยเนี่ยเทรดสั้นมันก็จะ เอ่อคือมันเข้าไวออกไวเนาะมันก็เลยแบบมีความรวดเร็วนิดนึงแต่อย่างของเทรดยาวอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องรอค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
อ่าชน เอส แอล ที ก็ไม่รู้กี่วันหรือชน ที พี เนี่ยก็ไม่รู้กี่วันอะไรประมาณนี้อ่าผมก็เลยแบบไม่ชอบเทรดยาว
อื ม อ๋อโอเคโอเคเอาหัวหัวข้อถัดไปไป
อ่า
การใช้เลเวลเลทในเทรดสั้นกับเทรดยาวเนี่ยต่างไหม
อืมไม่ต่างปะ
ไม่ต่างอันนี้อันนี้ไม่น่าต่างนะเพราะว่าไม่ว่าจะเทรดสั้นหรือเทรดยาวเนี่ยสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่การออกหลอตครั้งนั้นของเรา
ไม่ต่าง อืม อืม
แล้วก็สไตล์ในการเล่นของเราด้วย
ใช่
อ่าอย่างอย่างของคุณเทรดเทรดยาวเนี่ยเป็น
ว่าอยากอยากเสี่ยงแค่ไหน
percentage per order มันก็จะ
อ่าใช่
fix อยู่แล้วเนาะว่า
อ่าฟิกอยู่แล้วถูกต้อง
lot lot ประมาณไหนอะไรยังไงแต่อย่างอย่างของผมนะมันมันก็จะมีบางสายว่าซอยเลยปับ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 แล้วรอให้มันกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันเนี้ยมันอันเนี้ยต้องใช้
อืม อ๋อ
leverage
เอาแล้วถ้าไม่กลับตัว
ก็แตก
แต่เออเห็นไหมเนี่ยมันเสี่ยงอย่าเลยครับอย่า
เอ้ยมันอยู่ที่การอะไรนะคำนวณความเสี่ยง money management เออเอ็มเอ็มแค่นั้นเลยอ่ะข้อต่อไปมาเลยครับ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
และการตั้ง stop loss ของแต่ละสไตล์ล่ะ ไม่ว่าสั้นหรือยาวเนี่ย
อืม
เป็นยังไง
อือหือเอาจริงผมก็ว่าถ้าส่วนตัวผมผมมองว่าไม่ต่างเพราะว่าเวลาเข้าออเดอร์อะผมคิดว่าเทรดเดอร์ทุกคนมีจุดยอมแพ้ที่ที่สมควรอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นในมุมผมก็คือไม่ต่าง นะครับ
โอเคในมุมผมนะถ้าเป็นในเชิงเทรดสั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะมีวลีฮิตว่า all in
อ๋อ
อ่า
อ่าอ่า
วลีฮิตว่า all in
อ่า
ทีนี้เนี่ยการ all in เนี่ยคือมันไม่มี เอส แอล ไง
อืม
มันมีเป็น เอส แอล แบบพอร์ตไปเลยจริงๆมันก็มันก็เหมือนกับการตั้ง
พอ
เอส แอล นั่นแหละในมุมในมุมผมนะมันก็เหมือนกับเรามีพอร์ตพันเหรียญ
อืม อืม อืม
เอส แอล สามสิบเหรียญอ่าสมมติเล่นทีละสามสิบนะเออก็ประมาณนี้มันมันไม่ต่างกันเลยครับอยู่ที่ว่าสไตล์การเล่นจะอะไรยังไงแค่นั้นเองเนาะอ่ะมาครับข้อต่อมา
อืม อ่าครับ
โอเคครับ งั้นเรามาเข้าเรื่องพวกจิตวิทยาในการเทรดบ้างดีกว่า โอเค เทรดสไตล์ไหนเนี่ยเสี่ยง burnout มากกว่ากันครับ
โอ้โห
อืม
เทรดสั้นแน่นอนอันเนี้ยล้านเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรเพราะมันเร็ว
อืม
มันเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเล่นแบบเล่นพนันเหมือนเข้าคาสิโนอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
คุณเสียคุณก็โอ้โห burnout อ่ะต่อให้ไป
อ่า
burnout คุณไม่ยอมแพ้คุณก็เข้าไปสู้แล้วสุดท้ายเป็นไงแตกหมดหมดเนื้อหมดตัวแน่นอนอันนี้ชัวร์
อ่าในมุมผมนะในมุมผมอ่ะการ burnout เนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะเทรดสั้นหรือเทรดยาวนะการ burnout ผมมันมันอยู่ที่ว่ามันจะกำไรหรือมันจะขาดทุนมากกว่า
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าเทรดยาวแล้ว มันขาดทุนติดต่อกันห้าครั้งอย่างเงี้ยทำไงไม่ burnout เหรอถูกไหมแต่อย่างเทรดสั้นอย่างเงี้ยมันขาดทุนปุ๊บแล้วก็อ้าวเทรดใหม่ขาดทุนปุ๊บเทรดใหม่อ่ะกำไรกลับคืนมาอะไรอย่างงี้คือมันมี
อ๋อ
cycle ที่เร็วกว่าแต่อย่างสมมติของผมเทรดสั้นนะ
อืม
แล้วมีการขาดทุนที่ติดต่อกันอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเกิดการ burnout ได้ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าการ
อืม
burnout เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวนิดนึงกับเรื่องของเทรดสั้นเทรดยาวแต่หลักสำคัญมันคือเรา loss เยอะมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองเอ้อประมาณนั้น
โอ เอาจริงอันนี้ที่คุณพูดก็ถูกนะแต่ทีเนี้ย คุณต้องเข้าใจด้วยว่าการเทรดยาวเนี่ยมองภาพรวมระยะยาวมันมันแพ้น้อยครับแพ้จริงแต่แพ้น้อย
อืม อืม แต่รอนานนะ
มัน มันรอนานใช่แต่แพ้น้อยไงเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องบนเอานะยังไงเทรดยาวก็ชนะ
เออ เออ อ่าต้องอันนี้ต้องให้ผู้ชมไปตัดสินใจแล้วครับว่า
ถูก
จะแบบไหนมันจะ burnout มากกว่ากันคุณเจออะไรยังไงมาก็คอมเมนต์ไว้ได้อ่าต่อเลย
อ่าโอเคครับ ก็ สุดท้ายแล้วก็อยากให้สองคนเนี่ยลองแนะนำหน่อยครับว่าเทรดยาวหรือเทรดสั้นเนี่ยลองแนะนำให้กับคนที่กำลังจะมาเทรดดูว่าใครเหมาะกับสไตล์แบบไหนหรือว่าอยากแนะนำอะไรถ้าเขาจะมาเทรดสั้นหรือว่าเขาจะมาเทรดยาวครับ
อืมอ่ะผมให้คุณก่อนเลย
โอเค ก็สำหรับผมนะ ใครที่อยากเทรดสั้นเนี่ย สำหรับใครที่แบบเทรดยาวอยู่แล้วอยากเปลี่ยนเป็นเทรดสั้นนะ จริงๆแล้วการเทรดเนี่ยมันเหมือนกันเลย มันอยู่ที่ว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งยังไงแค่นั้น เทรดยาวกราฟวิ่งขึ้นมันก็ยก high ยก low ถูกไหม
อืม
เทรดสั้นเหมือนกัน มาดู เอ็ม หนึ่ง ยก high ยก low เหมือนกันแค่นั้นเลย มันอยู่ที่ว่า เอ่อ เราเนี่ยจะมีวิธีการปรับตัวยังไง มีวิธีการปรับ emotional ของเรายังไงแค่นั้นเลยนะครับผมสำหรับสายเทรดสั้นเนาะ
อ่า โอเคครับของผมก็ไม่ต่างกันมากสำหรับใครที่อยู่สายเทรดสั้นและอยากมาเทรดยาวนะครับก็ลองมาปรึกษากันดูได้เพราะเหมือนกันนะครับก็คือยก
อืม
high ยก low ยก low ยก high เหมือนกันนะครับเป็นเรื่องเรื่องเทรนด์เรื่อง basic ปกติ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทั้งสองสายมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป
อืม
แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนแต่ส่วนตัวผมก็ยัง bias ฝั่งเทรดยาวอยู่เพราะว่ามันง่ายกว่ามันใจเย็นกว่ามัน
อืม
slow life กว่ามัน กำไรก็เยอะอ่ะมันก็อยู่เฉยๆอ่ะอืมแค่นั้นนะครับอืม
อืม อืม ก็คุณผู้ชมนะครับ ชอบเป็นสายแบบไหนระหว่างเทรดสั้น เทรดยาว แล้วเพราะอะไรลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ก็รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้กับช่อง The Gaily Academy นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลง อี พี ถัดไปนะครับ ก็น่าจะสัปดาห์หน้า
ใช
อ่าฝากติดตามด้วยนะครับผม
่
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ